อืมเพิ่นยังเงียงกินสมแล้วล่ะทำความสะอาดแหละพี่น้อง แล้วเบิ่งอันป่าบังเบิด คือบ่มีคนอยู่เนี่ยเขาจังมาหลักปูหลักป่าเก็บไปจูดมันเบิดนะ
ไฟอันนี้มอดนะจังหวะติดไฟอันนี้ติดแน่แบบมันไม่ได้คิดอะไรมันไม่โคตร
โกโก้มันควนมาพี่บ่ไหว
มันเลย
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องแม่นพี่อ้ายโซลาร์เซลล์ดับ เขาแลบ่เห็นไผคิดว่าซุมเจ้าบ่ได้นอนเที่ยงเด้ โอ้ย
ได้ตัวไม่กลุ่มแจ้งนั่นนะ ใช่ ขึ้นไปพุ่นลงแค่นี้
อืม เขาบ่เห็นอัน
ไปเห็นไฟมันก็จะไม่ค่อยเข้ามาคนก็ได้ อันนี้มันมีกิเลสที่มีคนนี่
เออ
มืดตึ๊บอยู่ห้อยขึ้นมา
มันอ่า สองพัน วัตต์บ่คือสองร้อยวัตต์ตัวนี้
สอง
สองพัน วัตต์หรือสองร้อยวัตต์
สองร้อยวัตต์
เฉพาะมันจังบ่แห้ง
อันสี่ร้อยวัตต์เนี่ยกลุ่มแจ้งอยู่
เออเออ จนเขาว่าบ่มีคนอยู่ในเถียงง่อยเขามาลักติเขาเลยบอกเขามาเอาเบิดหนอง
อย่างแหกมันสดเอาง่าย
อืม อืม
ถ้าท่อนได้กล้องเงาซ้ำ จักพันหนึ่งห่วย เหลือสิบเนาะ
พันยังเฮ้ยพันนั่นตอกวะ
มันเบิดเวลาเบิดทงมันเบิดพอพันบาทมัดนะ
เออนะ
แต่เบิดพันต่อกันป้าทุ ตามทงหน้าพุ่น
อืมท่านอีซีจักให้ก็จักโลด
จัก
ของอีดำจักเองก็เอาเงินให้มันคือเก่าได้ เองซื้อกระเพให้มันมันกินกระเพ
นั่นแหละมันอยาก
บ่ได้เคยเอาเงินของน้องซื่อๆแต่ละคนเว้าตามสื่อได้บ่แม่นเว้า ถามว่ามีบ่บ่ คือเห็นเจ้าของ เออ คือเห็นใจหมู่ใจโตคือเห็นใจเอื้อยใจน้อง มีพอใส่พอจ่ายแล้วก็แบ่งกันนี่แม่มึง เฮาหมอมาทางอันนี้พี่อ้ายจะแม่นมันหกนี่นะ ต่อหญ้าเจ้านี่ <laughs> โจรจนว่าบ่มีคนอยู่โอ้ย ถ้าแม่นประกันบ่ลงมาถ้าแม่นว่ามันนอนมื้อใดมันบ่ได้กินแล้วมันนอนน่ะพอแห้งอันนี้เที่ยงคืนมันยังบ่ได้นอนมันลุกมา เห็นไผหินหินก็ย่างลงมา อืมเก็บจูดเบิดเลยบาดนี้ สอบ่ บ่ได้หยังพอยังเงี่ยงเฮ็ดแล้ว เพิ่นจูดให้ว่าซั่นมื้อน่ะสิจูดเที่ยงลำเลยซะบ่ว่าซั่นอูดให้อยู่ตาราง พันเอาหญ้าแผกอูด ไม่ขึ้นเสร็จแล้วพี่อาจจะสิเอาทันติ
ไปรอบรอบมือละมือ เม็ดมาโคตรนึง เป็นอะไรเนี่ย
ป๊าดหนึ่งเขากูลงย่อมเขาโผดนะเฮ้ยสามตีบซ้ำวะโผป๊ากินเบิดเซยบ่
อืม เงี่ยงก็อยู่เลย กินข้าวตะกี้นั่น
ตะกี้มือหนึ่งแปดเถื่อบ่คำ
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ได้พี่อ้ายจักเถื่อ
ยังอ่อนแน่น่ะ
อยู่แล้ว
อยู่แหละ ประมาณสามสี่เนาะ เออ นี่ของเจ้าบ่ทางอันนี้ออกนี่ป่านี่แนมบ่เห็นเขาเทียงเขาแนมมา ว่าเอาบักหม่ำบ่นั่นน่ะ พอเปลี่ยนแล้วเฮ้ย
เปลี่ยนนี่ยังมาหันมาเอายังว่ากระสอบนะ
กูเลยอุกอ่างอ้าวเด้ฮู้เอื้อยกูแต่ละคนน่ะ ขาดมันบ่พอยังบ่พอแถมดำอีก เบิ่งเอาเด้อลูกสาวอันยายแปรพวมเขียว เป็นอีตวนก็ขาดคือการเคี้ยวปื้อปื้อโอ้ยตวนเอ้ยมา
น้องสาวบ่ซื้อให้บ่ผู้อยู่อเมริกา
<laughs> พังดูเสี่ยว พังดูเสี่ยวเอ้ย เอื้อยเจ้าน่ะคอแนวสวยเขากูเลยอุกอ่างอ้าว แนวสวยขาวก็สิแพงหยัง
บ่หลายดอกร้อยหนึ่ง
บ่ได้ฮอดสองสามร้อยแนวสวยขาวนะเสี่ยวเอ้ยมึงดูนะ โผ กูสิลักเอาไปถิ่มอยู่จากมือมันมาเธอบ่อยู่เธอจังสิได้ซื้อใหม่ เสียไปจุถิ่มอยู่
มันคือได้คือดีเพราะว่าน้องสาวทั้งนั้น
อืม ทางเมืองนอกเขาว่ะ
ต่างประเทศบอน ซื้อให้บ่เพราะ บ่สงสารน่ะบ่บ่
อ่า
แนวช่วยเขาก็บ่มี
กูนะขนาดเสือผู้พี่น้องผู้สินกะขาดกึ่งปึงแปดมือเลยนะเฮ้ยกูเห็นพื้นนี่นะใส่นะ เสือก็ฮักก็เห็นเปลี่ยน
ลืม
สิเห็นยังอีกนะ
ลวกงู
อ๋ออ้าวพี่อ้ายว่าสิเผา
ลูกเก็ดมันเหรอ
<coughs> อืมบ่เคยตัวก็กินบ่
กินเสือหยา
เอาหยกขึ้นมาด้วยเอาหยกขึ้นมาด้วยฮะ แนมมาแนมมายกขึ้นดีเอาทางหน้าทางเอิกมันลงมาพี่
เช้า
หลุดไปปะ
น้องชายที่
ปี
ญาติแม่อีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยงูแม่เลยแล้วน่ะ
อีแม่ อีแม่ก็อีพ่อกินงูวะ
อืม
แปลกประหลาดได้พี่น้องเอ้ย ผูบักหม่ำบ่น่ะ
เออ อีโน่ยังไม่ใช่มาเอาอันน้ำอันนี้ไปดองมะขาม
อืม เกือบขาดแพงไว้ยังพี่ไอ้น่ะ
จักบ่ได้ใส่อีกเทื่อนี่
วู้
นะฮะ
พี่น่ะทุ่งยางเนี่ยขาวหุ่งอยู่พี่
สิใส่บ่นี่ก็ได้บ่ใส่แล้วทิ่มใส่เลยนะ
ถึงทะลุ
อืม อ้าวแล้วไสละเห็นรถจอด
อีพ่อกับอีแม่กินงูเชียง ตายโลดบาทเนี่ย
อาหารดีชั้นเลิศว่าซั่น ปี
นี่ยังเอาไว้อยู่นี่มันเฮ็ดยังไงนี่
ปีมีละเทื่อบ่
ของบักมัมอย่าไปเฮ็ด
โอ้
ไม่เฮ็ดบ่าว
ดีเลย
อืม อืมตัวนั้นเขาคั่วแล้วแล้วตัดครึ่งแล้วแล้ว
งูสามตัว
เฮ้ย
เอา
ว้าย
ยายสิไปลวกเว้ย เขาเอา
ลวกลวกมันก็อันนั้นเนาะ
เปื่อยแหละ
เออ
บ่บ่ได้เปื่อยได้
เขาก็เผาหั่นแหละเฮ้ย
มึงตั้งนั่นนะพ่อมึงมาผ่านั่นนะนะ
อาหารแลงยายแปรพี่น้อง
ตั้งขึ้นไรอันเฮ็ดมา
เออเขาจอดรถไว้อยู่บ่เฮ้ยขยันตกคันแทนา
ตั้งเราเฮ็ดไว้นั่นนั่นนี่ดิ
อืม
อ๋อไม่อัน
นี่ตั้ง
อ๋อ
เฮ้ยนั่นกระปูเสียบก้นเขาอีกมา
มันหลุดบ่
เฮ้ย มันรุดหรือมันเปื่อยกระปูเขาปาด
ปลาที่
ตีให้มันเลย
อาหารแลงยายแปรพี่น้อง
เอาหู
มามาแต่ไส
หูมาแต่สี
ฮะ โอ้ไปบุญสงเฮือได้ใส่สุดใหม่มันก็ซื้อน้อยแท้น่ะ บ่
พ่อ
ซื้อน้อยกว่าเจ้าของจนว่าเคินแขนก็ได้ <laughs> พอ
บ่ได้เจ็บหูเด้ทำไม
พ่อก็ซื้อเสื้อให้ลูกก็โอ้ย
เบิ่งคือตัวใหญ่อย่างที่ดอกคือสิแต่ยืดเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นมันมานุ่งไปอ้าวกระดัด
ผูแขนมันอยู่แขนศอกผู มัมม่วนบ่ไปบุญว่านนี่
เอาเป็นลูกเอาลูกเอาเก๋มัน
บ่มัม อืม
งูสิงแล้วจังกินแล้วงูอื่นบ่กินนะ
กินแต่งูสิงบ่พี่อ้าย
อืม
งูเห่าเด้
เอองูเห่ากินอยู่
เออ
งูอื่นบ่กิน
กินได้แต่งูสิงงูเห่า
เออ
เออ
คนโบราณพากินงูแนวนี้
เออ งูอย่างอื่นผัดเนาะ
อ่า
บ่เคยกินเว้ย
คนโบราณพากินเนี่ย
แม่นตะปูตะปูเห็นอยู่พี่น้องเอ้ยเขาเจ้ากินงู
อืม พากินงูนี่
เห็นเขาขายในตลาด
ผมจะว่าคนกินหมักทุกท่าน
ในตลาดดงพี่อ้ายสิอึดหยังงูนะเขาขายนะ
เออ แม่นอยู่
ใส่เขาใส่ถุงแยงถุงแยงไว้ในตลาดดงมีแต่มีแต่สัตว์ป่าเด้
จำในพันออกมาบ่วัน
ยังยังอยู่ยังอยู่พุ่นอยู่นี่
นั่นอยู่สวรรค์
ยังอยู่สวรรค์ยังอยู่หมู่เล่นอยู่
อืม
ถ้ามันทางดีมันแรงก็บ่ได้หึง
แม่นผัดมาเข้าทางเฮานี่ก็เกือบเป็นชั่วโมง
พุ่นละ
จากอันทางดำมาหาบ้านเฮาน่ะ เจ็ดแปด กิโลน่ะก็เกือบเป็นชั่วโมงเพราะว่าทางบ่ดี
เต้นะพวกกำลังจะขึ้นเมื่อ เมื่อคืน
ขึ้นเมื่อยังเฮ้ย
ขึ้นเมื่ออยู่เฮือน
เอา
ให้ประกันอยู่ถานั่นนี่
อ๋อ
พวกเต้ขึ้นบ่ฮอดหันฮอดกูกูพูดหมหง
แล่นมาแต่สวรรค์มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วเขียนนี่ได้บ่ครึ่งชั่วโมง
ประกันเอ้ยมึงมาอยู่ถาเด้อกูบ่อยู่ได้ผู้เดียวกูตัวเองว่ะ
บ่ฮอดนะ
อืม
จักสิมาตอนไหน
อืมอืมอืม
ไปก็ไปอันเฮือนดอกอ้อย
บ่เคยโตกับบ่กล้าอยู่บ่
เมื่อไรอันเด็กละก็บ่กล้าอยู่
ในเที่ยงนี่ได้
อืมก็เย็น
โอ้ มันเย็นพี่เฮาอยู่แล้วเห็นบ่มือซิมเจ้าไปเป่านะเฮายังย้าน เย็นเย็นแหม
อัน
อยู่ได้มันแต่คอยผู้เดียวอยู่
อัน
คันผู้เคยยังอยู่พี่น้องเฮาเข้าใจยายแปรเย็นเย็นพี่น้องผัด
กันก็เมียยัง
แถมมีถาดอยู่ใกล้นี่แห่งเต็ก
แต่กันก็เมียยังนอนบ่ได้อยู่บ่ได้ มันแต่คอยผู้เดียวนอนอยู่ได้แค่นี้
เออ
อยู่ผู้เดียวผมนอนนอนผู้เดียว
เคยแล้วเคยอยู่แล้ว
แล้วพวกกำลังไปไปเฮือนดอกอ้อยไปบ่เห็นดอกอ้อยแบบ มาหอดใช้แล้วหนนะแล้วว่าสิเมื่อลัดเอา ไปบ่เห็นดอกอ้อย
อืม อืม เคยสัมผัสแล้วเทียงยายแปรเย็นพี่น้องอุ้ยขนลุก
แล้วก็ หาสิลงหาสิอยู่ท้าหาฉันหาสิเมื่อลัดเอาปัจจักสิมาตอนใดว่าซั่น
อืม
นอนเว้นมันพันว่า
อืม
มาครบมาครบมือขับแขนมาสั่น
มาดำหรือมาแดง
มาน่ะมาแหละมานี่แหละ
ว้าเห็นแต่ปอบ
อ้าวจับขามันม้วนเขาบาดนี่
อืม
ไอ้มันมือมันนั่น
เขาเห็นแต่ปอบแล้วพี่อ้ายแนวน่ะ
แม่ตายมันแรงๆที่
คันพันเห็นหมาเห็นลิงนะ จะได้ตีมันอยู่บ่แหละ
เออ จับขามันม้วนคือกันตีช่วงนี้มาได้
เออ
พอมึงเอ้ยคือเมื่อผูกหัวนี่เด้อ
ตายแล้ว
ฟ้ามันยังมันมืดเลย
อาม่าเขาก็จะผูกตัว
โอ้ยจังยามใด ฮะ
ไอ้หนุ่ยมาเอาลองมา
โอ้ หาทงยางใส่ให้แน่พอผู้สิ
แล้วทุกอย่างใช่
ทงยางใส่กระปุก
เออเดี๋ยวมึงมาถือกระปุกมาใส่ไว้
บ่มีกระปุก
นี่กระปุกกูสิไปดองใช้นะได้
เอาเมื่อเลยโลด กระปุกหลายอยู่
มามาใส่กระปุกให้ใส่กระปุกน้ำนี่
เด้ในทงยางนางกระตาบ่ใส่กระปุกมันสิมันขี่รถจักรสิเอามือได้
ให้ใส่กระปุกน้ำอนามัยนี่
บ่มีกระปุกจังว่าเขาบ่มีกระปุก
บ่
ให้ใส่กระปุกน้ำอนามัยนี่
ห่วยเมื่อมันก็อยากดอง
เนี่ยกระป๋อนลงโลดแหละมันคามน่ะ มันเป็นแล้วเนาะกระตัดปูดกินโลด แต่ละมาส่งได้บ่ล่ะเด้อ
เด้น่ะน้ำเด้น่ะตุกน้ำอนามัยน่ะตุกเนี่ยน่ะเด้น่ะน้อย
มาแล้วบัดกินแล้วนั่นมากินแล้วแล้วมาส่งให้ได้
นี่นี่เอาธงยางนี่ใส่กระปุกให้เขานี่
มันก็อยากใช้บ่มีกระปุกกันนะ
มันหัวไปยากจังอย่าง
บ่ใส่กระปุกนั่นให้มันหิวเอา
เด้พ่อมันกระปุกอะไรได้แท้
มันมัน
บ่กระปุกผู้ท้องอันอันนั้น อยู่ในอันกระสอบนะ
ไปสิเมื่อก่อนพี่น้องก็สิเมื่อตะเว้นมื้อนี้สิมื้อเฮ็ดสอดออกมาให้ลูกสาวเพราะว่ามื้ออื่นเขาสิมอบ
ปุกท้องนะนะกระตุกอันอันนะผู้
ของขวัญพี่น้องเอ้ยจักสิได้หยังให้
ในกระสอบนั่น
ลูกสาว ให้มอบของขวัญให้ อาจารย์ไอ้ครู เห็นแต่ใน TikTok เฮ้ยพ่อแม่เขาจับเป็ดให้อันลูกศิษย์ไปให้ในครูวันวันครูนะเฮ้ย จับเป็ดเป็นโตโลด
มาดูมาดูมาดู
เมื่อมันก็ป้อนลงรถหาเนาะ
มันสิล้มมะขามเตะนะพี่อ้าย
ล้มไม่หรอก ล้มมาค้ามเลยค้ามหน่วยใหญ่แต่บน บอกแล้วกันยัดมันเป็นงู
เพิ่นบ่อยากให้กระปุก
อืมบ่อยากให้กระปุกเสียดายกระปุกบาทเนี่ยก็โอ้ย
ไม่ได้เลยบ้าน
อืม
เอาแบบได้เนาะ
ยายแปร
เอาใบไม่ตองมาลูกมั้ง
สายยากินงูค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้โซ่ค่ะ มันบ่มีจวยอันนั้นเด้พี่อ้ายเจ้ากระปาดกระตุกนะเห็ด ใบตองกุ้งผู้ดอกอันนี้มันผลน้อยโพด อ้าวสิบ่เหียซะบ่เด้บาด ปั้นน้ำมันกระส่วนอะไรเนาะ
โอ้
อืมไปดองคืนเดียวกับเป็นก็ได้กินเนาะพี่อ้าย
เออน้ำยามันมีอยู่นี่
โอ้คักเว้ย หักพวกเป็นกระเพาะนี่พิษเท่าใด
วิทย์นะ
พวกดองนี่ เจ้ากับพิษนะหั่นน่ะ
อืม เอาบ้านนี้
อีร้อยมึงเทออกเพราะว่ามันสิเต็มตุกเทออกมึงจังเอา
เทช่องปุกเด้อ
เฮ็ดช่องปุกเพราะว่ามันเต็มค่ะมึงป้อน
ถ้ามึงเอาไปใส่มะขามใส่มันสิเต็มแม่น้ำมันนี่
เออมันสิโลดมึงเฮ็ดช่องปุกสามปุกผู้
มันสิล้น มึงหารเครื่องล้นน้ำนี่
เครื่องก็เต็มเหรอพี่ไอ้
อืม
ต้องได้สามผู้เฮาว่า
ต้องสามปุกนี่เฮ็ดสามปุกโลดเนาะ ยัง
มันสิอุ้มได้บ่มันขี่รถจักร
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันขี่รถจักรมาได้
นี่ โอ้ย เอามันอย่ามันอย่าเด้อ นี่จับ
น่ากระปุกเปล่าร้ายอยู่
หาทุกอย่างใส่ใส่ก่อนมันจังหิวเทื่อได้ มันสิถือได้บ่
ผู้ท้องยางผู้ ผู้เทิงอันนั้นละผู้ใดผู้ยางไปร้อย
ทุกอย่างหิวบัดนี้ เมื่อไรก็ให้ใช้รถพอมึงเนี่ย
ไปเมื่อก่อนพี่น้องเฮาก็ได้
เออ
<laughs> หายสรถไทยบ่ เอาอีพอน้ำมันรถไทยนี่วะนี่
เออมันรถไทยยังสิ
<laughs>
ลุงเราว่าอันให้เจ้าใช้รถไทยยังสิ
เด้ในตีนมึงน่ะนางทงใหญ่ๆแคมกล้วยทานี่นะ
เราว่าให้เจ้าใช้รถไทยแน่ยังสิ
เออ